วันนี้มาตรวจโมเสกนะคะ เราจะได้ตรวจได้ว่าเขาเว้นช่องไฟเท่ากันหรือเปล่านะคะ เฮ้ยจริงๆแล้วสีมันน่ารักมากเลยนะ พอใส่ไฟนี่สีตามเทรนด์เลยนะคะเนี่ยมอคคามูช
ที บี เอส มาทำอะไรครับ
วันนี้มาตรวจโมเสกนะคะ โมเสกเนี่ยมันจะมีประเด็นในเรื่องของโดยเฉพาะเป็นโมเสกที่ทำมือนะคะ ช่องต่างๆเนี่ยแต่ละชิ้นน่ะมันไม่ค่อยเท่ากัน เราจะได้ตรวจได้ว่าเขาเว้นช่องไฟเท่ากันหรือเปล่านะคะ ขนาดตัวเล็กเนาะมันจะมีตะข่ายนะปูง่ายหน่อย ก็ต้องมานั่งตรวจก่อนที่เขาจะลงยาแนวนะ หลายๆคนเวลาที่เดินน่ะลืมนึกไปว่าฝ้าเนี่ยยังไม่ได้ใส่ไฟเนาะ ช่องแสงของห้องน้ำมันก็นิดหน่อย เพราะฉะนั้นบางทีสีอะที่เห็นนะคะ อาจจะตกใจ อุ้ยทำไมสีมันเข้มหรืออะไร จริงๆสีมันไม่ได้เข้มนะคะ แต่ว่าแสงมันยังไม่ได้มา เพราะตอนสีจริงอะเราเลือกกันแล้วเนาะ ในที่อาจจะเป็นโชว์รูม จริงๆตรงนี้เนี่ยเราอย่าเพิ่งตัดสินใจรีบสั่งช่างรื้อนะคะ ให้รอดูตอนติดไฟก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ชัวร์เนาะ ก็อาจจะพกไฟใหญ่กว่านี้หน่อยนะคะ ก็มาดูสีนะคะ เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วสีมันน่ารักมากเลยนะ พอใส่ไฟนิดนึงอ่ะสีมันก็จะสว่างขึ้นนะคะ นี่สีตามเทรนด์เลยนะคะเนี่ยมอคคามูชเป็นไงคะ สวยเลย
ทรี บี เอส Living the Dream อยู่เคียงข้างให้ทุกความฝันเป็นจริง